สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ต้องเปิดโหมด Landscape นะครับ ซึ่งอยู่บนซ้ายนะครับ แล้วก็ไปที่เว็บไซต์นะครับ เข้าไปที่เว็บเดิมนะครับ ลิงก์จะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ทั้งหมดผมเลือกเป็น PNG ก็ได้เริ่มดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราได้ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาแล้วก็ระเบิดไฟล์แล้วแตกออกนะครับ ก็จะได้ไฟล์ ดังที่เห็นในภาพ อย่างนี้นะครับ แล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็น displacement เวลาเลือกจากเว็บไซต์เนี่ย ก็ดูที่มี displacement ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมานำใส่ Unreal Engine ในโฟลเดอร์ที่เราตั้งขึ้นไว้นะครับ ผมก็จะเลือกโฟลเดอร์ที่ผมสร้างไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ utahtd3dtutor.blogspot.com นะ สามารถเข้าไปดูได้ตรงนี้เลยครับ utahtd3dtutor.blogspot.com ตามนี้เลยนะครับ ขึ้นมาหน้าแรกก็จะมีคอร์ส Basic Unreal Engine นะครับ ช่วงนี้มีโปร4+2 กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของคอร์ส ต่างๆ มากมายนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปเรียนได้ผ่าน Unreal Engine นี่คือรายละเอียดคอร์สทั้งหมดมีตั้งแต่ Basic Unreal Engine ปูพื้นฐานการสร้าง Effect Unreal Engine Basic สำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ปูพื้นฐานการสร้าง Blueprint นะครับ Unreal Engine Course Lighting นะครับ Workshop Landscape แล้วก็มีการ Render สไตล์หนังนะครับ ปูพื้นฐานการสร้าง Material ที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ แล้วก็สอนการเขียนโค้ด Blueprint ต่างๆ อันนี้ก็เป็นทาง ArchViz นะครับ เดินปิดเปิดไฟได้แบบ Real Time ในการนำเสนอ Present แล้วก็ Basic การเขียนโมเดลใน Unreal Engine เองก็สามารถเขียนได้เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ทราบว่า Unreal Engine มีโหมดการเขียนงานที่ค่อนข้าง ดีอยู่แล้วเป็นปกตินะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูศึกษาได้จากรายละเอียดตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ตรงนี้เลยครับ utahtd3dtutor.blogspot.com ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะทำการ new folder ขึ้นมาอีกอันหนึ่งซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่งนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเล็กน้อยนะครับดึงยืดขึ้นมานิดนึงเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็เอาตัว displace map เราเข้ามานะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้ได้ใน Unreal Engine ดับเบิลคลิกเปิดมานะครับ เราต้องเลือกในหัวข้อ ที่จะช่วยให้ภาพมันชัดที่สุดนะครับ ก็ต้องเลือกในหัวข้อนี้เป็น no mip map นะครับ เป็น no mip map เพื่อจะได้ให้ภาพ resolution มันสมบูรณ์ที่สุด Unreal Engine จะมีการปรับ distance field นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเลือกที่โหมด create นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ plane ปกตินะครับ ซึ่งมีขนาด100คูณ100นะครับ ก็คือ สร้างขึ้นมานะครับดังนั้นเราจะสไลด์ไปข้าง คุณหมอวันนี้มาเรียน
ครับ
Unreal Engine คุณหมอนัทนะครับ เป็นคุณหมอฟันมาเรียน Unreal Engine ทำไมก็ไม่รู้
<laughs> จะไปใช้ทางการแพทย์ได้นะไม่แน่นะ
โอเค ก็ฝากเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ติดตามผลงานใครที่ยังทำอยู่ ส่งงานมาดูกันได้บ้างนะครับ
ต้อง set animation เช็ค เช็ค sequence ไปก่อน แล้วเอา boolean มาใช้ is moving ไหม get มาแล้วก็ถ้า is move อันนี้คือ true ใช่ไหมอ่ะกลับไป อันกลับคือ not true Is moving is not compile ตอนนี้เราใช้ aiming ใช่ไหม ทีนี้ก็ลองเข้าไปในนั้นเดินดูครับ play เลย มันจะ aim เลย มันจะยกขาเลย มันจะยกแขนนะลองวิ่งดู คราวนี้ แต่ตัวนี้เราจะไม่ใช้ aim จะใช้ตอนเป้าเล็ง เราจะใช้ตอนสร้างตอนคลิกขวาอีก เวลาจะเล็งอ่ะ
ล่างนะครับ เจอในโหมด Displace นะครับ พอใส่ Displace ไปเขาจะใส่ noise ตัวอย่างมาให้เราแทนค่าด้วย map ที่เราใส่เข้าไปในลักษณะนี้นะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เราก็จะได้ texture ที่เรียบเนียน แล้วก็เป็นความละเอียดที่สูงที่สุดนะครับ อย่าลืมใส่ความละเอียดเป็นร้อยเป็นร้อยนะครับ ข้างบนนะครับในค่า resolution นะครับ เราก็สามารถทำให้เนียนได้ ต่อไปเราจะมาสร้าง material ที่ได้มาจากเว็บไซต์นี้กันนะครับ ก็จะมีตัวที่จะเป็น color นะครับ เราก็จะลากอันนี้ต้องอย่าลืม accept นะครับ อย่าลืม accept ต้องกด accept ด้วย ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่นูนขึ้นมาอย่างที่มันควรจะนูนนะครับ มันจะกลับเป็นอย่างเดิมเพราะเรายังไม่ได้ accept ยอมรับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาลากตัว texture ของเรานะครับ เข้าไปไว้ในงาน ตัวนี้จะเป็นตัวในโหนด color นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว normal map นะครับ จริงๆแล้วเราเลือกในตัว normal map ตัวใดก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆถนัด ทดลองดูได้นะครับ ชอบอันไหนก็เรา import เข้ามาแล้วก็เราสามารถสร้างตัว texture โดยการคลิกขวานะครับ create material ได้เลยนะครับ เขาจะโยงโหนด texture ให้เราอัตโนมัตินะครับ ดับเบิลคลิกเปิดดูนะครับว่าเราได้อะไรบ้างจากในตัว texture นี้ เขาก็จะโยงโหนดตัวนี้มาให้เราใช้อัตโนมัติ เราเอา normal map คลิกซ้ายค้างลากไปปล่อยในกราฟนะครับ แล้วก็เอา normal map นะครับ ไปจิ้มไว้ที่ normal map โอเค มันจะได้ texture ที่เวลากดแสงเงาเข้ามานะครับ แต่ตัวโมเดลนูนอยู่แล้วด้วยการใช้ displace model นะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกันนะครับ อย่าลืมกด save นะครับ เมื่อเรากด save เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปิดไป แล้วก็เอา texture ที่สร้างใหม่นะครับ ลากแล้ว drag ไปใส่ในงานได้เลยนะครับ มันจะได้ทั้ง texture ความนูนสูงนูนต่ำนะครับ ที่เป็น displace ที่จะทำให้โมเดลนูนขึ้นมาจริงๆนะครับ สังเกตตัวเนื้อขอบโมเดลมันนูนขึ้นมาจริงๆ ไม่ใช่แค่ map อย่างเดียวนะครับ มันนูนขึ้นมาในแบบที่เป็น texture model เลย ขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันวันนี้นะครับ อาจจะสั้นๆหน่อยแต่คิดว่าจะน่าจะมีประโยชน์ในการสร้าง texture กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนับสนุนช่องก็สามารถสแกนไลน์แล้วก็สแกนบาร์โค้ดเพื่อโอนเงินมาสนับสนุนช่องได้นะครับ